ในชีวิตของเรา จะประกอบเหตุ ให้ ได้สำเร็จหรือ ได้ความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ ในเรื่องการงานหรือครอบครัวแม้กระทั่ง ความรัก รักในตัวเอง หรือรักใน พ่อแม่ ปู่ย่าตายายหรือ ความรักใน พี่น้อง หรือลูกหลานหรือว่า ความรักใน คนที่เราหมายปอง สิ่งเหล่านี้ จะทำให้เราสมความปรารถนาได้ เราต้อง ทำยังไง ทำให้ถูกตำแหน่ง ทำให้ถูก เนื้อนาบุญ เพราะจากการที่เราจะทำมีการสมความปรารถนาได้ จากแหล่ง ทุกอย่าง เราต้องวางใจของเราให้ถูก ไปในแหล่งของตำแหน่งที่จะสมความปรารถนา คือความสำเร็จ เพราะนั้นเราจะต้องถูกแหล่งของความสมปรารถนานั้น ถ้าเราได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ นะ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ความสมปรารถนา ที่เราทำเอาไว้ ด้วยความต้องการต่างๆสิ่งเหล่านี้ จะบรรลุผล ก็ต้องอาศัยผู้ที่ทำ สิ่งเหล่านี้ให้สมความปรารถนาได้โดยท่านจะเอา สิ่งที่คำว่าสมปรารถนาเนี่ยมาไว้ที่ถูกส่วน นะ แล้วท่านก็จะ นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้สมปรารถนาได้ในจุด ของความ หยุดความนิ่งเข้าไปในสิ่งที่ความสมปรารถนาตั้งใจ เราทำกับผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญ ท่านจะกลั่นกรอง นำสิ่งที่เราปรารถนา ท่านก็จะทำสิ่งเหล่านั้นให้สมปรารถนาเมื่อไปถึงจุดในสิ่งที่ท่านนำไปไว้ในจุดนั้น ถูกส่วน ก็คือ เราทำได้ถ้าเราจะให้ ความสมปรารถนานั้นที่เราอธิษฐานจิต ได้ครอบคลุมก็คือให้นำจิตมาไว้ในกาย ให้นำใจมาไว้ในตน ให้อยู่ในตำแหน่งในจุดเดียวกัน ไม่ให้กระเพื่อม ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลง ให้อยู่นานๆความสมปรารถนานั้นจะค่อยๆละเอียด และลึกซึ้งขึ้นเมื่อใจเราหยุดนิ่งเป็น นำเอาไว้ณศูนย์กลางกาย ฐานที่7เหนือสะดือ2นิ้ว เราจะประสบความสำเร็จสมความปรารถนาในสิ่งที่เรา ตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยความรักตัวเองอัตตาหิอัตโนโถ นั่นเอง